สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะฮะเราก็จะมาทำ Deckprofile นะครับ เอนเชนท์เวิลด์ สายภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะ ก็คือสายอากิโตะนั่นแหละที่ได้ของใหม่มานั่นเองก็ทำให้ deck มันหนักมากขึ้นนะ จากลองมาเล่นนะโคตรเถื่อนเลยนะครับ เออค่อนข้างที่จะเล่นมันนะครับ จบเร็วยิ่งกว่าคอสอีกนะ ก็โอเคเราไปดูกันเลยนะครับว่า deck นี้นะฮะใส่อะไรบ้างนั่นเองนะครับ โอเค เปิดมาที่ใบแรกนะ ผมจะใส่เป็น อัศนีบาทและฟ้าคำรนนะครับอากิโตะนั่นเองนะก็เป็นอากิโตะใบใหม่ครับผม ซึ่งมีความสามารถที่ใช้ไลมากผมชอบมาก call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge เอา top เข้า soul ครับผม แล้วก็ถ้าบนสนามเรามี D-Share สามใบขึ้นไปนะการ์ดทั้งบอร์ดจะได้รับหนึ่ง cri นะครับแล้วก็มี double attack แล้วก็ soul guard นั่นเองนะแล้วก็มี skill D-Share ครับผมแล้วก็มี skill ดี ดี ก็คือตอนมันลงใน turn นี้จะบวกหมื่นนะก็คือ skill แจกให้เพื่อนทั้งหมดเลย สมมติว่า G เซนโดดลงมาปุ๊บ G เซนก็จะบวกหมื่นนั่นเองนะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ถ้ามีอากิโตะสองตัว ตัวแรกลงมาบวกหมื่นตัวที่สองลงมาจะบวกสองหมื่นนะแล้วตัวที่สามลงมาจะบวกสามหมื่นนะครับคือมันแจกให้ทั้งบอร์ดนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นใบที่ตีทำลายล้างได้ค่อนข้างโหดมากนะคือแบบสามหมื่นหกครับตีโกงมากนะเจาะได้แทบทุก deck เลยนะครับก็เป็นใบบุกที่ค่อนข้างโหดครับผมใส่ไว้สี่ใบนะครับสำหรับอากิโตะใบใหม่เก่งมากเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูว่ามันเก่งยังไง ต่อมานะครับเป็น G เซนนะใส่ไว้สามใบนะ G เซนก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างดีนะบอกว่าลงมาชาร์จหนึ่ง gauge นะครับมี ดี ดี แล้วก็ D share ผม ดี ดี ของมันก็คือจะไม่ถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดถือเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่านะครับ deck นี้เป็น deck ที่ตั้งบอร์ดอะไรเงี้ยถ้าโดนสอยอะไรเงี้ยก็จะสู้ค่อนข้างยากนะการที่ทั้งบอร์ดมีการทำลายอย่างน้อยอ่ะใน turn ที่เราเป็นขารุกอ่ะมันจะสามารถที่จะตีเขาได้อย่างน้อยเขาไม่ได้ยิงมาจนหมดบอร์ดอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ใส่ G เซนไว้สามใบครับถือว่าเป็นใบที่ค่อนข้างสำคัญนะฮะ ต่อมานะครับเป็นไซส์ศูนย์ใบนี้ใบลำสุดเก่งเลยนะสำหรับหัวไวซึมากินะใส่ไว้สี่ใบ ถ้าในสนามมี D-Share มันถึงลงได้ ถ้าไม่มีก็ลงไม่ได้นะแล้วก็บอกว่าตอนมาลงชาร์จจั่วนะครับง่ายมากลงแล้วชาร์จจั่วเลย แล้วก็มี D-Share ครับผมแล้วก็ ดี ดี ของมันก็คือในระหว่าง turn คู่แข่งจะได้รับ defense บวก สามพัน นั่นเองนะก็คือหลักๆก็คือเอามาลงชาร์จจั่วนั่นแหละครับเป็นใบฟาร์มหาของนั่นเองต่อมาก็จะเป็นฮาราฮาระนะใส่ไปสองใบนะฮาราฮาระก็ตี heal สองครับผมแจกเพื่อนทั้งบอร์ดได้นะเมื่อก่อนก็เอามาเล่นกับตัวอากิโตะที่แจกทั้งบอร์ดได้ double attack จากนั้นก็ตี heal เลยนะครับฟาร์ม life ไปโอ้โหครึ่งร้อยร้อยหนึ่งมั่งอะไรโอ้โหถือว่าค่อนข้างโหดมากนะสำหรับฮาราฮาระแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่เต็มสี่แล้วนะครับเราไม่ได้เน้นที่เพิ่มเลือดอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวนี้จะเน้นบุกหนักมากขึ้นนะครับก็ใส่เหลือสองใบครับผมก็เอามาเล่นช่วงต้นเกมได้ถ้าช่วงหลังๆของเกมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของคิงอากิโตะครับผมใส่ไว้หนึ่งใบ ก็ตอนมันลง call cost ก็คือนำ monster ที่เป็นภาคีนะฮะจากในบอร์ด แล้วก็ใน drop อะรวมกันไม่เกินหกใบ แล้วจ่ายสอง gauge นะครับเอาเข้า soul นะมีสูงสุดได้หก soul แหละเป็นตัวยืนที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มี Spiral D-Share ครับผมจะได้รับความสามารถดีๆทั้งหมดของการ์ดที่มี D-Share ใน soul ของมันนะครับแล้วก็มี soul guard ครับแล้วก็มี D-Share แล้วก็มี ดี ดี ของมันก็คือ soul จะไม่โดนถอดนั่นเองนะก็ใส่ไว้หนึ่งใบครับผมเวลาที่มือหมดแล้วมือเหลือหนึ่งใบเอออย่างน้อยลงมาช่วย save ชีวิตเราหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าผมไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวมันแบบว่ามันไม่ได้การ penetrate อะไรเงี้ยถ้ามันยืนกลางก็จริงนะมันก็อาจจะดีก็จริงแต่มันก็ยืนตัวเดียวครับอย่างมากก็ตีได้สองรอบตีฮิวสองตีฮิวสองอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้ามันโดนแบบ deck penetrate อย่างเช่นกาก้าที่มันแบบว่า penetrate แล้วก็ตีปุ๊บมันจะงัดอ่ะโอ้โห ตายถ้าเรามีใบเนี้ยเราโดนใบนั้นก็คือเราประกาศยอมแพ้ได้เลยนะครับโอเคเนาะก็ใส่ไว้หนึ่งใบนะฮะเอาไว้แบบสถานการณ์ที่แบบเออจะตายจริงๆเราค่อยใช้นะแล้วก็จะเป็นอากิโตะร่างเก่าครับขวานอัศนีอากิโตะไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะแต่ว่าเราจะใช้อากิโตะร่างใหม่มากขึ้นนะใบนี้ก็ใช้เหลือหนึ่งใบพอนะครับก็จ่ายสอง gauge เอา top เข้า soul มี penetrate soul guard นะครับมีดีแชร์แล้วก็ดีดีของมันก็คือทั้งบอร์ดจะได้ double attack นั่นเองนะเป็นใบแจก double attack ครับผมเก่งใส่ไว้หนึ่งใบนะฮะอ่ะต่อมาผมจะไล่แล้วว่ามีอะไรบ้างคือ ไอตัวของ Ancient ใหม่อะครับมันจะไม่ได้เน้นแบบว่าใส่อย่างละสี่อย่างละสี่ละคือมันจะค่อนข้างใส่หลายใบเพื่อสามารถเล่นได้หลายสถานการณ์นั่นเองนะก็ตามนี้เลยนะสำหรับการที่ใส่อย่างละหนึ่งใบเนาะก็มาเริ่มที่ใบนี้ก่อนตรงมาจ่ายหนึ่ง gauge ชุบได้นั่นเองนะก็มีดีแชร์นะก็ชุบของครับผมเป็นใบที่ดีนะฮะเพราะว่าเนี่ยสมมติว่ามีพวกนี้ drop เราก็ชุบมาเล่นได้หมดเลยนะครับแล้วก็คนนี้ครับผม อ่าตีจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทำลายการ์ดคู่แข่งได้เวลาเรามี gauge เยอะๆอะไรเงี้ยมันก็แจกทั้งบอร์ดเลยนะทั้งบอร์ดตีปุ๊บจ่ายหนึ่งยิงจ่ายหนึ่งยิงโหหายหมดบอร์ดนะครับใบนี้ แล้วก็มีใบใหม่ครับผมเป็นหมานะฮะหมาก็เก่งครับผมจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อลงเมื่อการนี้ลงสนามนะครับสามารถนำ item จากกองขึ้นมือได้เลยนะซึ่ง item ที่เราใส่ในกองก็จะเป็นใบนี้นั่นเองนะก็คือเป็นใบ search item ครับง่ายเพราะว่ามัน search ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ใส่ item ก็ใส่ได้เลยตอนนั้นได้เลยนะครับมีดีแชร์นะฮะแล้วก็เป็นใบนี้ครับผมทั้งบอร์ดไม่โดนนอนนะครับแล้วก็ไม่โดนดีดขึ้นมือด้วยนะแล้วก็ตอนมันตีนะแค่ตัวมันนะ skill นี้ไม่ได้แจกทั้งบอร์ดนะจิ้มการ์ดหนึ่งใบได้บวกหนึ่ง cri ได้นะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นใบนี้ครับผมใบที่เก่งเหมือนกันนะแจกทั้งบอร์ดบวกหนึ่ง cri นะครับโอเคตามนี้เลยนะสำหรับการที่ใส่อย่างละหนึ่งใบนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ item บ้างนะครับ item เราจะใส่เป็น item ใหม่นะคมดาบโซ่สายสัมพันธ์นะครับ Y Chain นะครับก็จ่ายหนึ่งเจ็บหนึ่งเพื่อใส่เนาะแล้วก็ตัวมันโจมตีข้ามหัวมอนตรงกลางของเราได้นะฮะมีดีแชร์ครับผมและดีดีของมันก็คือ penetrate แล้วก็ไม่โดนนอนด้วยผลจากความสามารถของการคู่แข่งนะก็พูดง่ายๆว่าแจกทั้งบอร์ดได้ pen แล้วก็ไม่โดนนอนนั่นแหละนะครับก็ช่วยได้เยอะครับทั้งบอร์ดได้ penetrate ก็ตีทะลุนะโหดมากนะผมลองมาแล้วตอนแรกมันเหมือนจะไม่ได้ดีมากนะการให้ penetrate เนี่ยแต่กลายเป็นว่าดีโคตรคุ้มเลยอย่างคอสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากาก้าอะไรอย่างเงี้ยที่มันมูมากันกลางอย่างเงี้ยนะครับก็ตีทะลุหมดนะฮะถือว่าเถื่อนมากนะใส่ไว้สามใบครับผมสำหรับใบนี้แล้วก็เวทครับผมเวทผมก็จะใส่เป็นภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะครับรวมพลจ่ายหนึ่ง gauge เลือกได้หนึ่งอย่างนะครับระหว่างนำ monster ที่เป็นอากิโตะจากกองขึ้นมือใส่ได้เลยหรือว่าจะนำการ์ดที่มีดีแชร์จาก drop ไม่เกินสองใบที่หน้าตาแตกต่างกันนะครับขึ้นมือนั่นเองก็เป็นใบช่วยชุบของครับสำคัญมากๆกับ deck นี้เพราะว่ามันจะเน้นการแบบหาของขึ้นมือแหละเพราะว่าผมก็ใส่ดีแชร์ค่อนข้างหลากหลายใบนะฮะมันก็สามารถที่จะแบบหยิบดีแชร์ขึ้นแบบหลายๆใบได้เลยเนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะแต่มันหยิบจาก drop นะแต่มันก็จะมีใบช่วยโม่ drop ได้อีกนะถือว่าค่อนข้างดีครับผมใบนี้ก็เก่งครับใส่ไว้สี่ใบนะฮะอ่าแล้วก็เป็นใบนี้ครับใส่ไว้สองใบนะการวิวาทของมังกรหัวแข็งนั่นเองก็ไล่ครับแล้วก็นำ monster ที่เป็น Ancient จากกองเราไม่เกินสองใบลง drop zone จากนั้นชาร์จหนึ่ง gauge นะฮะคือมันช่วยโม่ได้เราก็สามารถที่จะเลือกโม่การ์ดที่เราต้องการเอาขึ้นมือก็ได้มันจะเอามาได้กับใบนี้คือมีอย่างนี้ใบนี้ก็ไล่ไปก่อนปุ๊บแล้วก็โม่ได้สมมติว่าเราอยากได้ตัวของฮาระฮาระกับตัวของอากิโตะขึ้นมือเนี่ยเราก็โม่ปุ๊บลง drop ชาร์จหนึ่ง gauge จากนั้นเราก็ไล่คนนี้จ่ายหนึ่ง gauge ปุ๊บเราก็หยิบสองใบนี้ขึ้นมือได้อะไรประมาณนี้เป็น combo ที่ถือว่าโอเคเลยนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้นนะหรือว่าใครจะใส่สี่ก็ได้นะคือมันแล้วแต่คน ว่าเราจะใส่เท่าไหร่แต่ผมว่าใส่สองพอแล้วนะครับแล้วก็ใบนี้ครับผมสำหรับการล่าของภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะฮะเป็นเวทมนต์อีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างโกงนะครับช่วยจั่วเยอะ cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ต่อจำนวน monster ที่มี D share ในบอร์ดครับผม heal หนึ่งจั่วหนึ่งกลายเป็นว่าถ้ามี D share ในบอร์ดที่เป็นมอนนะสามใบ heal สามจั่วสามโอ้สุดยอดจั่วกระจายเลยนะสำหรับใบนี้ก็เก่งครับผมช่วยจั่วแล้วก็ช่วย heal ได้นะใส่สี่ใบ แล้วก็เป็นใบนี้ครับผมสำหรับสายสัมพันธ์แห่งภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะฮะก็ cast cost คือโม่ top กองสองใบนะช่วยเพิ่มหลุมนะพอเพิ่มหลุมปุ๊บก็มีโอกาสที่จะ monster จะตกลงไป พอ monster ตกลงไปก็ไล่ครับผมชุบได้นะเลือกได้หนึ่งอย่างระหว่างชาร์จสาม heal หนึ่งกับทำลาย monster คู่แข่งหนึ่งใบนะเวลาที่ไม่มี gauge เล่นก็ชาร์จสามนั่นแหละนะครับแต่ว่าบางทีอยากจะระเบิดมอนเขาเล่นก็เลือกเทคล่างก็ประมาณนี้แหละนะครับเป็นเวทมนต์ที่ค่อนข้างดีนะมันช่วยเพิ่ม drop เพิ่ม gauge นะครับบางที gauge deck นี้ค่อนข้างสำคัญนะเพิ่มมาสาม gauge ถือว่าค่อนข้างดีค่อนข้างโอเคเลยนะฮะก็ใส่ไว้สี่ใบครับผมต่อมาเป็นมังกรสวรรค์สร้างโลกนะใบนี้ก็ค่อนข้างเป็นใบที่คลาสสิกนะสำหรับ Ancient World ก็จ่ายสอง life จั่วสองใบนั่นเองก็หัก life ครับผมไม่เสีย gauge นะฮะแล้วก็จะได้จั่วสองขึ้นมา deck นี้มันฟาร์ม life ง่ายอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคุ้มแน่นอนนะใบนี้ก็ใส่ไว้สามใบนะครับอ่ะแล้วก็อีกใบ basic นะฮะของ Ancient World ก็ชาร์จ heal จั่วครับตำราราชันมังกรนะมันได้ของเยอะดีนะได้คุ้มดีก็ใส่ไปสามใบนะครับต่อมาเป็นใบนี้นะคำสาบานของภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะครับจ่ายสอง gauge ก่อนแล้วก็เลือกได้หนึ่งอย่างนะครับระหว่างจะจบ turn นี้ D share ทั้งบอร์ดจะบวกหนึ่งหมื่น แล้วบวกหนึ่ง cri นะฮะเวลาที่เราต้องการ power หรือเราต้องการแบบตีปิดโหดๆนะแล้วก็โป้งนะตีทีเดียวตายนะครับหรือว่าเทคล่างก็ stand การ์ดทุกใบที่มีความสามารถ D share นั่นเองนะฮะส่วนใหญ่จะเลือกเทคล่างนะเวลาแบบตีปิดนี่โหดมากนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันจะเถื่อนขนาดไหนนะครับสำหรับ deck นี้ใส่ไปสามใบนะฮะแล้วก็เป็นใบนี้ครับผมสำหรับการฟื้นตัวของภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะก็เป็นเวทใบใหม่ครับผมจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ counter stand การ์ดที่เป็น monster ที่เป็น D share หนึ่งใบนะครับแล้วก็สามารถ call monster ที่เป็นไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าไม่เกินหนึ่งใบจาก drop ลงมาในสภาพ rest และจ่าย call cost ได้นั่นเองนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีครับช่วยงัดการ์ดขึ้นมาตีได้นะผมบอกแล้วว่าการงัดนี่ของชอบเลยนะสำหรับ deck นี้นะฮะโอเคเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นโล่ครับผมใส่ไว้สี่ใบนะครับก็ป้องกันถ้าเรามีเพื่อนอยู่ในสนามแล้วก็การปุ๊บแล้วก็ heal ตาม D share ในบอร์ดนะครับสูงสุดก็ heal สี่นะครับแปลว่าการ heal สี่กันเป็น heal แปดแหละคือมันเป็นโล่ที่ค่อนข้างแบบง่ายนะฮะใส่สี่ใบนะครับโอเคหมดแล้วนะ deck นี้ผมยังไม่ได้ใส่ Lost World ไว้นะสำหรับใครที่อยากจะใส่ Lost World ลองไปหาการ์ดเอาออกได้นั่นเองโอเคเรามาดูกันว่า deck นี้โกงยังไง deck นี้เล่นง่ายมากๆครับผมฟังให้ดีนะฮะมันจะไปเร็วมากนะครับมีอากิโตะใบที่หนึ่งนะฮะเอา top เข้า soul ครับลงมาบวกหมื่นนะครับอากิโตะใบที่สองครับเอา top เข้า soul ครับเป็นบวกสองหมื่นนะครับอากิโตะใบที่สามครับบวกสามหมื่นครับ แล้วก็มี item ครับจบแล้วครับท่านี้โอเค เล่นแค่นี้แหละใน deck คือมันมันมันเป็นอะไรที่สุดยอดอะนะครับคือมีแค่นี้คือแบบโคตรเถื่อนนะฮะโคตรแบบว่าแย่เลยนะคือแบบอากิโตะอย่างนี้คือถ้าผมแบบเป็นฝ่ายตรงข้ามนะก็คือยกมือยอมแพ้แล้วอะเพราะว่านอนไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะทำอะไรก็ระเบิดสองทีอะมี soul นะครับมีตัวทั้งบอร์ดเลย มันไม่ได้หายากนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าเรามีเวทที่ช่วยโม่แล้วก็ช่วย search ได้ ถึงใบนี้จะไม่ได้ขุดจาก drop ก็ตาม มันก็สามารถที่จะ search อากิโตะจากกองได้อยู่ดีนะถือว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับในการที่เราจะ หาอากิโตะมาสามใบ คือ deck เนี้ยในช่วงแรกอะเราอาจจะไม่ต้อง call อย่างนี้ก็ได้ อันนี้อาจจะมาใน turn สองก็ได้ ในช่วง turn แรกที่เราเล่นนะครับ เราอาจจะใช้ฮาราฮาระเพื่อเพิ่ม life ไปก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับพอเรามี life แล้วเราก็เล่นท่านี้ผมในการที่ลงอากิโตะมาสามตัว อากิโตะเนี่ยบอกว่าถ้ามีดีแชร์นะครับในบอร์ดสามใบขึ้นไปทั้งบอร์ดจะบวกหนึ่ง cri ดังนั้นเนี่ยทั้งบอร์ดเกิดเหตุพร้อมกันครับผมทั้งบอร์ดบวกไปสาม cri นะฮะแล้วก็เล่นแค่นี้เลยครับห้า cri ครับห้า cri ครับห้า cri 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 ลายนี้ก็ห้า cri แค่เนี้ยสามสิบห้า cri แล้วครับทุกคนบ้าไปแล้วมีเทเทดด้วยคือตีแตกปุ้งห้า cri แล้วก็ยังไม่พอครับเรามีสิ่งนี้ฮะจากสอง gauge งัดทั้งบอร์ดครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่า deck นี้มันจะโหดมากเวลาเรางัดได้ อันนี้คือสามสิบห้า cri นะแค่นี้ง่ายแล้วอีกห้า cri สี่สิบ cri แค่นี้อันนี้เป็นห้าสิบ cri ห้าสิบห้า cri โคตรง่ายแบบง่ายจัดๆนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยฮะใจหนึ่ง gauge งัดได้อีกอ่ะหกสิบ cri ไปนะครับ คือรอบที่แล้วว่าเพิ่มเลือดเวอร์แล้ว รอบนี้มาตี cri เวอร์อีกคือแบบสุดจะทนนะครับ deck อย่างอากิโตะนะฮะถือว่าโหดมากครับตลกมากนะฮะสำหรับ deck มันแล้วก็ deck ค่อนข้างหาของง่ายด้วยนะไอการที่ทำอากิโตะสามตัวไม่ยากจริงๆแหละเพราะว่ามันมีทั้งใบจั่วสามใบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีใบเนี้ยที่ช่วยลงมาชาร์จจั่วได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับ deck นี้นะผมก็เล่นอยู่แค่นี้แหละครับ ช่วงแรกๆเราอาจจะเล่นตัวท่าเดิมไปก่อนก็ได้นะ ก็คือเล่นกับอากิโตะแล้วก็เล่นตัวของจีเซนนะครับ แล้วก็เป็นฮาราฮาระนะฮะก็เล่นอย่างนี้แหละนะสามตัว heal life ไปก่อน จากนั้นในท่าต่อไปเราก็เล่นอากิโตะนี้ฮะท่าดีที่สุดอะก็จะเป็นอากิโตะสามใบนี้ แต่ว่าสมมติว่าเรามีอากิโตะแค่สองตัวนะฮะเราจะเอาตัวเนี้ยมาแทนอากิโตะก็ได้นะครับอาจจะได้นี่น้อยหน่อยแต่ว่ายังโอเคเหมือนกันเพราะอันนี้มันแจก cri ทั้งบอร์ดทั้งบอร์ดยังเป็นตีห้า cri อยู่นะครับก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะฝากไว้สำหรับอากิโตะนะก็เป็น deck ที่เถื่อนครับผมอ่าก็ยังมีความโกงเสมอนะครับออกมาทำให้ deck มันตีแรงขึ้นนะครับจบเร็วมากขึ้นนะตีแรงกว่าคอสอีกนะครับก็ค่อนข้างที่จะเก่งครับผมสำหรับอากิโตะนะใช้ของไม่เยอะด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失ったも。